คิดถึงพ่อต้องทำอย่างไร
ต้องอนุรักษ์ดิน ท่านสอนให้เราแก้ไขดินที่ไม่ดีให้กลายเป็นดินที่ดีด้วยปัญญา
เราต้องพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
ซากพืชมันเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์แต่ถ้าเรามองเห็นคุณค่าของมันอาจจะมีประโยชน์ที่สุดก็ได้ครับ
เราต้องเลือกปลูกเลือกกินของดี มองหาประโยชน์ที่แท้จริงเป็นที่ตั้ง
ต้นไม้ให้ชีวิตและลมหายใจกับพวกเรา
ธรรมชาติให้เรามาหมดแล้วทุกอย่าง อยู่ที่เราจะกักเก็บมันไว้อย่างไรให้ยั่งยืน
ท่านสอนให้เราต้องประหยัด
ต้องรู้จักใช้ชีวิตให้มีสุนทรียภาพ
คิดถึงพ่อเพียงทำตามแบบที่ท่านสอน ก็เหมือนท่านยังอยู่กับเราเสมอ เรียนแบบพ่อหนังสือที่จุดประกายให้คุณได้เรียนรู้และทำตามแนวทางอย่างยั่งยืน